สวัสดีค่ะมื้อนี้กำลังจะเดินทางกลับไทยได้จ้ะ แล้วก็ มาถึงสนามบินแล้วจ้าพี่น้อง อันนั้นหอคอย ไปแล้ว พอปูมาส่ง โอเค เฮโด ฮะ แน่เดอิงเงินโอเปน เอานึกว่าไม่เปิด
เข้ามาด้านในอาคารแล้วค่ะ ข้างนอกกันหนาวมาก แต่พวกยายพรใส่กางเกงขาสั้นเลยค่ะ <laughs> ใส่คุณชายก็ใส่ขาสั้น ยายพรก็ใส่ขาสั้นนะคะ เตรียมตัวไปเจอความร้อนที่เมืองไทยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางโน้น เดินไปหาลิฟต์พี่น้อง เดี๋ยวลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์สิไม่ใช่ลงลิฟต์เนาะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่ง แล้วเราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามมั้ง ที่เช็คอินอยู่ชั้นสามนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาอาคารห้าแล้วนะคะ โอ้ย คนคือเงียบแต่ค่ะพี่น้องคะ คนไม่ค่อยเยอะเลยนะ ตรงนี้ คนเงียบเงียบ นี่จะหา หาลิฟต์อยู่เมืองไหนเนาะบาดนี้เนาะ ดีใจหลายคุณชายมันจะได้ไปเจอแสงแดด วิตามินดี อ๋อนี่ไงเจอแล้วลิฟต์พี่น้องจ๋า เจอแล้วจ้า เราไปชั้นไหน ชั้นสาม ชั้นสามเช็คอินที่ชั้นสาม โอเคเลยค่ะ ออกได้ทั้งสองทางเลยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ออกได้ อีกฝั่งตรงนู้นก็ออกได้ ขึ้นไปข้างบนมันก็จะเปิดด้านนี้ค่ะ ประตูจะเปิดได้ทั้งสองด้านนะคะ โปรดระวังเหมือนรถไฟฟ้าเลย นี่ออกมาด้านนอกแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นตรงนี้ก็บริเวณเช็คอินนะคะ เขาเปิดให้เช็คอินก่อนเวลาอยู่พี่น้อง ปกติเขาจะเปิดให้เช็คตอน สิบเอ็ดโมง ตอนนี้เขาจะเปิดให้เร็วขึ้นนะพี่น้อง สายการบินไทย นี่เราก็จะเดินไป อยู่ตรงไหนนู้นละมั้ง แต่คนยังไม่เข้ามานะ เขาจะเปิด บางสายการบินค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุก ทุกสายการบินนะ จะมีการบินไทยด้วยที่เปิด ให้เปิดก่อนเวลา เปิดเป็น ห้าชั่วโมงป่ะ ปกติเขาจะให้เปิด ก่อน เช็คอินก่อนเวลาประมาณสิบ เอ่อ สองชั่วโมงใช่ไหม เนี่ยเรามาก่อนเวลา นี่การบินไทยอยู่โซนนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เฮาเช็คอินเร็วมันก็ อ่า สบายเนาะ เฮาบ่ต้องห่วงกระเป๋า เออ ก็ไปเดินชิลๆได้เลย หาช้อปปิ้งซื้อของฝากในได้ เอ้ ข้างในได้เลยจ้ะ กว้างนะคะ เดี๋ยวนี้สนามบิน อารันดากำลัง รีโนเวทนะคะ กำลังรีโนเวทกว้างมากพี่น้อง แล้วเขาก็เปลี่ยนตรงขึ้นเครื่องใหม่นะคะ มาแล้วจ้า เราขึ้นชั้นประหยัดนะคะ ชั้นประหยัดก็แพงโพดโพแล้วพี่น้อง ตั๋วเครื่องบินซุมื้อนี้ก็เลย คัน business ก็เป็นแสนค่ะพี่น้องค่ะ ตรงโน้นโล่ง เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดให้เช็คอินนะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จแล้วเราก็ออกไปเดิน ซื้อของดูของฝากกันค่ะ
ย่างหาเกตพี่น้อง สี่สิบสี่ อะไรหิวข้าวเหรอ เพิ่งกินมา อือ โอ้ย เครื่องบินนู่นกำลังไปพี่น้อง เห็นปะ ดูดิ โอ้ยเขากำลังทำใหม่สวยนะเนี่ย ทำใหม่สวยจังเลย
เสียงอันช่างก่อสร้างพี่น้อง เขาเจ้ารีโนเวทใหม่ ดังดังเสียงเจาะสว่านเจาะหยังอะพี่น้อง ยายพรเลยปิดเสียง เสียงดังแรงมากเลยนะ ก็เลยปิดเสียง เราก็เดินไปชิวๆนี่แหละพี่น้องคะ เดินหาประตูขึ้นเครื่องพี่น้อง ไอ เกตเขาว่าเกต เดีย สิบเจ็ด น้ำ โคโคลาโคกสิถูกกว่าน้ำเปล่าเด้พี่น้อง อ่า ในเนี่ยโค้กจะถูกกว่าน้ำเปล่า ก็ขวดละสามสิบเก้าโคนก็ประมาณ ร้อยกว่าบาท ขวดหนึ่งน้ำกันอยู่ข้างนอกขายประมาณสิบโคนประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้สวยจังเลยบ้านชูนะ จ้างามพี่น้องงามงาม เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ตกแต่งร้านใหม่งามตั้งแต่หลัง ที่ว่าโควิดมาเนี่ยก็คือรีโนเวทใหม่หมดเลยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ บรรยากาศดีๆ เราก็เดิน ใกล้จะถึงหรือยังเนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆ <laughs> เดินไปเรื่อยๆจ้า ซื้อของฝากได้ละเด้นั่นน่ะของฝาก จ้ะช็อกโกแลตก็ซื้อบ่ได้ดอกพี่น้องซื้อไปมันก็สิละลายบ้านเฮามันร้อน นะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ร้านนี้ก็แต่งสวยค่ะน่านั่งจังเลย ดูบรรยากาศชิลๆนั่งมองเครื่องบินเนาะสวยๆดูโคมไฟเขาสวยน่ารักมาก อาหาร มีหลายแบบนะคะ อิตาเลียนมีทุกอย่างเลยพี่น้อง มีนั่งดิ่งนั่งดึงโอ้ยมีหมดเลยค่ะเครื่องดื่มมีหมดเลย ดูมุมนี้สวยงามค่ะ มุมนี้สวยมากเลยค่ะเนี่ย พี่น้องมึงเนี่ย เป็นคาเฟ่เป็นบาร์เป็น เครื่องดื่มอ่ะนะจ๊ะ เราก็จะรีบเดินไปขึ้นเครื่องไปไปทางขึ้นเครื่องก่อนพี่น้องค่ะ
อันนี้ของฝาก ถุงเท้าสวีเดน อันนี้ก็งามเด้ ดูราคาสิคะพี่น้อง ว่าเห็นราคาพี่น้อง Beauty free ฟรีพะนะ ไม่เห็นสิฟรีเลย อันนี้ซื้อของฝากของขวัญสต็อกโฮล์ม duty free สต็อกโฮล์ม duty free เอียฟรีล่ะแม่ อะไรเอียฟรีล่ะ อารันดาจินแบงคอก ยังบ่มายังบ่เปิดเกตเลย อ๋อนี่เดี๋ยว ที จี หกหนึ่งเก้าสต็อกโฮล์ม D fyra D fyra เดียเอ็นว่า ไปข้างหน้าเดีย เดียคุตตันเดียฟีลาว่าสันดี
เข้ามาด้านในแล้วค่ะนั่งรอ ประตูเครื่องเปิดค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ